สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 เมื่อเห็นข่าวบุคลากรทางการแพทย์ไม่ค่อยได้พัก เนื่องจากมีคนไข้เยอะมากๆในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ สาวหล่อเสียงดีนัท มาลิสาไม่รอช้าค่ะ ชวนพนักงานอิงกี้เมนูร้านอาหารเกาหลีของตัวเองทำอาหารเกาหลีหลายเมนูจำนวน 200 ชุดพร้อมน้ำดื่ม ไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทันทีค่ะ
ค่ะก็ที่ไปที่มานะคะที่วันนี้หนูได้นำอาหารไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลธัญบุรีนะคะก็หนูก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วนะคะกับสถานการณ์ตอนนี้ที่ บุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยทำงานกันอย่างหนักมากๆนะคะแล้วก็ตัวหนูเองเนี่ยมีโอกาสได้ติดตามข่าวสารต่างๆแล้วก็ได้เห็น ภาพของการทำงานนะคะคือได้เห็นในโซเชียลมีเดียใน IG Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มีเห็น บุคลากรทางการแพทย์แบบ เป็นลมบ้างนะคะหรือว่าแบบ ทำงานไม่ได้พักผ่อนต้องหลับคาชุดทำงานบ้างก็มีนะคะหนูก็เลยรู้สึกว่า อยากเป็นกำลังใจให้อยากมอบกำลังใจให้อยากส่งกำลังใจให้นะคะวันนี้ก็เลยเลือกที่จะนำอาหารไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะอาจไม่มากมายนะคะแต่ว่าก็ยินดีที่จะมอบให้นะคะก็คืออย่าง วันนี้ก็ได้นำอาหารเกาหลีไปนะคะก็อินกี้เมนูนี่แหละก็ได้นำไปมอบให้นะคะคือถือว่าแบบ เราอยากทำในส่วนที่เราพอที่จะทำได้บ้างอะค่ะเพื่อที่จะ ส่งกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะทุกคนทุกอาชีพเลยนะคะก็ รู้ค่ะว่าทุกคนก็คงเหนื่อยมากๆแล้วก็รู้ว่าทุกคนก็คงท้อมากๆนะคะ แต่หนูเองก็ยังอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะคือมันอาจจะเป็นคำพูดที่เรียบง่ายนะคะการเป็นกำลังใจให้แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคน สู้ต่อไปนะคะหนูเชื่ออย่างยิ่งว่า ฟ้าหลังฝนยังไงมันจะดีขึ้นสักวันหนึ่งนะคะขอให้ทุกคนมีทั้งกำลังกายที่ดีนะคะรักษากายให้ดีแล้วก็ที่สำคัญคือณตอนนี้ก็คืออยากให้รักษาใจให้ดีที่สุดนะคะ มันแย่หน่อยค่ะตอนนี้แต่ว่า วันหนึ่งมันจะต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ
น่ารักแบบนี้ได้ใจแฟนๆไปอีกเพียบแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย